ตอนนี้ผมกำลังให้ลูกน้องตามหาภรรยาของผู้ตายที่รอดชีวิตในคดีของคุณธนพลเนี่ยเพื่อให้ตำรวจเนี่ยสอบสวนอีกครั้งว่าเมื่อคืนนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ แต่ตอนนี้คุณธนพล กำลังจะพ้นโทษออกมานะครับ ถ้าคุณทนายความเนี่ยอยากคุยอะไรกับคุณธนพลโทรหาผมได้นะครับ
คอยดูนะ ฉันจะทำให้ทั้งคุณและอีเมียน้อยนี่ เจ็บและจำไปจนวันตายเลย ไอ้ผัวเฮงซวย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
เชิญครับ
เอ๊ะ ขอโทษนะคะ ใช่คุณฉลองหรือเปล่าคะ
ครับผม
ดิฉันพิไลค่ะภรรยาของสารวัตรการนะคะ ขออนุญาตนะคะสารวัตรการที่เคยไปจำวัดอยู่กับคุณฉลองบ่อยๆไงคะจำได้ไหมคะ
จำได้ครับ สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยสวัสดีค่ะ พอดีสารวัตรพูดถึงคุณฉลองให้ฟังบ่อยๆนะคะแกบ่นว่าอยากไปสนทนาธรรมกับคุณฉลองค่ะ ดีจังเลยนะคะวันนี้มาเจอกันเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเซลฟี่ได้ไหมคะจะเอาไปอวดสารวัตรแกหน่อยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
มุมนี้มันไม่ดีเลยนะคะ พอดีมือไป
อ๋อเดี๋ยวผมเองฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นางหน้าด้าน ไม่มีปัญญาหาผู้ชายใช้เองหรือไงถึงมายุ่งกับผัวคนอื่นแบบเนี้ย
คุณนิ่ม นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ฉันก็ทำหน้าที่เมียหลวงที่มาตามแหกกับนางเมียน้อยนี่สิ
นี่คุณพูดดีๆนะ
ฉันฟ้องหมิ่นประมาทได้นะฉันไม่ใช่เมียน้อยใคร
ยังจะมาสตออีกเหรอ ก็เห็นอยู่ว่าแกมาก่อแก่กับผัวฉัน เห็นอยู่กับตายังจะมีการหน้าด้านมาตอแหลอีกเหรอ ตบสักที
นี่คุณนิ่มออกไป คุณพี่ไล เป็นภรรยาเพื่อนของผม คุณพี่ไลผมต้องขอโทษแทนภรรยาด้วยนะครับ แล้วผมจะตามไปขอโทษอีกทีที่บ้านนะครับ คุณนิ่ม มานี่ ไม่ต้องดีดมาก ไม่ต้องดีดมานี่
นี่คุณจะหลอกปล่อยฉันนะที่ปล่อยฉัน ฉันเจ็บแล้ว
แล้วลูกบอกว่าคุณป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ แล้วนี่อะไร คุณเล่นละครหลอกทุกคนอยู่ใช่ไหม
ฉันไม่ได้หลอก ฉันป่วยปางตายตรอมใจที่ผัวมันนอกใจ และผัวก็ไม่สนใจ มันลัดนางเมียน้อยเนี่ย
ผมมีคุณเป็นเมียคนเดียวผมก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วผมไม่หาปัญหาเพิ่มหรอก
คุณไม่ต้องโกหกเลยนะพี่ใหญ่บอกฉันเรื่องสร้อยข้อมือที่คุณซื้อให้เมียน้อยหมดแล้ว
สร้อยข้อมือที่คุณใหญ่เห็นผมไม่ได้ซื้อให้เมียน้อย
ฉันไม่เชื่อ
คุณไม่เชื่อผมแต่คุณกลับเชื่อคุณใหญ่ไง
ฉันเชื่อในสิ่งที่ตาฉันเห็นต่างหากเรา
แล้วคุณเห็นอะไร คุณเห็นเหรอว่าผมมีเมียน้อย เห็นเหรอ เลิกสักทีเถอะ นิสัยชอบใช้หูแทนตาใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมด เป็นคำพูดคนอื่น ที่คุณไม่ได้เห็นกับตา
งั้นคุณมาที่นี่มาเจอใคร ตอบฉันมาสิ ตอบไม่ได้เพราะคุณนัดนางเมียน้อยใช่ไหมล่ะ
ผมนัดทนายเอาไว้
คุณนัดทนายทำไม
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณฉลอง
คุณทนายครับ ผมคงต้องรบกวนคุณทนายทำคดีฟ้องหย่าให้ผมด้วยครับ ในเมื่อเมียผมเป็นผีบ้าแบบนี้ ผมคงต้องหาเมียใหม่
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใครรักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจขอสักทีได้มาไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ